กราบนมัสการพระอาจารย์รัชตะกตปุญโญอาจารย์ประจำรายวิชาวัฒนธรรมไทยกับผมสามเณรอิศเรศ พลยุทธ นิสิตชั้นปีที่หนึ่งสาขานิติศาสตร์ ขอนำเสนอภูมิปัญญาท้องถิ่นทางด้านการสานกระติบข้าวเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นเชิญรับชมวิดีโอต่อไปนี้ครับ ครับ ตอนนี้ก็อยู่กับคุณพ่อ คำสอนโพธิยานะครับเป็นจ้ำประจำหมู่บ้านประโคนะครับ เป็นคนจักสานกระติบข้าวนะครับ ขอใช้ภาษาถิ่นนะครับเพื่อเป็นการเข้าใจง่ายทั้งผู้ถามและผู้อธิบายนะครับ ไอ้พ่อครับ การสานกระติบข้าวนี่ พ่อไปศึกษาไปเรียนมาน้ำผู้ใดครับ
เออก็มีผู้น้ำพอน้ำพอแต่ พ่อเป็นผู้สอนให้ได้ที่แรก เริ่มแต่จักตอกมาละ เป็นที่บอกวิธีเฮ็ดมา ต่อไปเขาก็พ่อหูจักว่าเพิ่นพาเฮ็ดได้แล้วเขาก็มาเฮ็ดเองบัด
เรียนน้ำพอนะครับเรียนน้ำพอก็น้ำคู่
เออเฮียนพอก้อนน้ำคู่ เออเฮียนพอก้อนน้ำคู่ได้ที่แรก
มันนี้การสานกระติบข้าวนี่ ใส่ไม้พันธุ์ใดพอ
เขาเอิ้นไม้อยู่ในป่าเขาเอิ้นไม้ไร
ไม้ไล่
เออ
ไม้เอื้อนนี่
เดี๋ยวคนกินเอาไม้อื่นก็เฮ็ดได้ไม้พระบ้านก็เฮ็ดได้ แต่ว่ามันมันบ่สะอาดเวลาย่ำเท้าใส่มันสกปรก มันจะเกิดสีเขียวสีหยังจับล้างบ่ออก
อืม ไข่เสือล่างสิพ่อ
เออเป็นแบบเซล่านั่นน่ะ
แล้วก็ล่างบ่ออก
ล้างบ่ออกอันนี้ใบไม้
เป็นคราบ
ใบไม้ให้มันล้างออกรักษาคือเก่า
อืม วันนี้ตีนก้องเขานี่ เฮ็ดจากไม้อีหยังพอ
ไม้ตาล
ไม้ตาล
เออตาลเขาการตาลนั่น
นี่นะครับ
เอาการมัน แล้วพาเอาทั้งหลังออกเอาทั้งเท้าเอาทั้งทองไม่ได้การตาลนี่
ข้างท้อง
เออทั้งทองของการตาล ทั้งทั้งหลังมันจะเป็นนู่นๆเห็นบ่ล่ะ
อ๋อเป็นเครื่องจังหลังเตา
เออเออเส้นหลังเจ้าเขาเอาทิมเลย พาออกเลยเขาบอก
ไล่ไล่ท้องไล่แปะๆอ๋อครับ
เออไล่ตองไล่ไปแปลมัน ขนาดพอดีเขาเทียเสียงอะไรก็บ่ได้มันแตกเขาเห็นเอาพอดีของเขา ขนาดนี้แล้วพอดีมันจะโค้งได้สินะ
มันนี่ การสานนี่สานไล่ใดครับสานติบเขานี่ติบเขา
ที่แรกก็สารไล่สองก่อน เออนี่ไล่สองสารนี่สารไล่สอง
ไอ้สองคือตรงนี้นะครับ
เออสารไล่สองได้จัก สี่หารอบ แล้วก็มาสารไล่คุบ
ลายคุกคือตรงนี้นะครับ
เออไล่คุบตรงนี้
จะมันจะใหญ่กว่าลายสองนะครับ
เออเอาเออแยกก็ได้สอง สารขนาดพอดีที่สุดไม่แล้วเขากับม้วน นี่ตรงม้วนมันนี่ สานไปทั้งสองข้างละม้วน
ถ้าถ้าตัวนี้จะจะเป็นยาวๆออกมานะครับ อันนี้พับเข้าให้ให้มันซ้อนกันนะครับครับ ครับ ซ้อนกันแล้ววันนี้เอาอันอันนี้ใส่ที่พ่อ
ฝาตุเขาเอิ้นฝาตูฝาปิดมันปิดท้ายปิดนั่นมัน
ฝาตุฝาปิดท้าย
เออว่าฝาปิดน่ะ
สองมันมันคนละลายนะครับสองด้าน อันนี้ไล่ไล่อย่างก็พอไล่ข้างหน้า
ถ้านี่ ตาแล้วห่อเขาเอิ้นไล่แล้วห่อตาแล้วห่อ
ภาษาพื้นถิ่นเรียกลายแล้วห่อนะครับ แล้วอีกข้างหนึ่งนี่คือ
ไล่ขัด
ลายขัดนะครับนะครับ จะปิดลักษณะนี้นะครับ แบบนี้นะครับ
หนุกเบิ่งไงก็อันเสร็จแล้ว
ได้ออกมาเป็นลักษณะนี้นะครับ
ด้านนี้หมุนได้นี่ก็
ด้านในก็จะเป็นลายลายขัดนะครับ ด้านนอกก็จะเป็นลายแล้วห่อนะครับ มันเซตออกมาเป็นหน่วยแล้วนี่ หน่วยละเท่าไหร่ครับขนาดนี้
นี่สองร้อยห้าสิบนี่
สองร้อยห้าสิบ
อืม
พร้อมใช้นะครับ ลูกใหญ่นะครับสองร้อยห้าสิบครับ ครับ
สำเร็จก็ร้อยยี่สิบถึงร้อยสามสิบ
พวกนี้ก็ประมาณร้อยกว่าบาทนะครับ มาข้างต้นนะครับเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่น ด้านการสานกระติบข้าวนะครับผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ